ใช้เพียวนี่เนี่ย มันจะลดต้นทุนผลผลิตก็ได้เท่ากับที่เราใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเยอะๆ
ถือว่าไม่แพงหรอกครับสองร้อยสองร้อยเนี่ยถ้าเล่นจริงๆถือว่าไม่แพง
คุ้มยิ่งกว่า ใช้ปุ๋ยยี่ห้อดังๆอีกครับ
โคตรงามเลย
ลดต้นทุนอะไรลงได้บ้าง
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ลุงมีต้นทุนอะไรที่ลดลงบ้างหลังจากที่ใช้เพียว
ก็ปุ๋ย ปุ๋ยแหละอันดับหนึ่งปุ๋ย ยาฆ่าแมลงแมลงนี่แหละครับไม่ได้ขีด
ไม่ฉีดเลยนะ
ขีดแต่เพียวอย่างเดียว
เคยใส่ไร่หนึ่งสองลูกสามลูก ก็ใส่ลูกเดียวได้ใช้ดีเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่เปิดตัวทีแรกๆเลย เพียว ยอมรับว่าดี
ครับ
เยี่ยม
ก็คิดว่ามันไม่แพงมากเราก็ซื้อได้พอใช้แล้วดีก็เลยสั่งต่อคุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
ก็อยากบอกให้ใช้เพียวจ้ะได้ผลดีลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ยลดการใช้ยาเยอะ
ก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วดูนี่ดีกว่า
เยอะมากเลยขีดปีแรกแบบเออมันดีของเขาจริงๆอะ
เก็บไปได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณสามร้อยโล
มีกี่ต้นฮะ
ไอ้ที่เจ็บๆนี่ประมาณหกสิบต้นเท่าไข่ไก่อะสิบสามลูกกิโลนึง
กี่วันมันถึงเห็นว่าโอ้โหเอ๊ะมันแตกต่าง
ประมาณห้าวันใบมันก็เขียวนะช่วงมันจะออกดอกก็ มันก็ออกก่อนเขาอะมะนาวก็ดก
ของคนอื่นไม่ติดแต่ของพี่ติด
ติดเพียวอย่างเดียว
ยืนยันนะ คือดูแลสวนทั้งสวนนี่เหมือนกันหมดก็คือใช้เพียว
ตัวเดียว
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ไปซื้ออะไรหลายอย่างละ
เออเนี่ยมันมันยุ่งยากซับซ้อนกับชีวิตอะไรเยอะแยะใช่ไหม
ฉีดก็ฉีดอันเดียวไปเลยไปซื้อหลายอย่างผลมันเก็บเกี่ยวเร็วก่อนเขา
ครับ
แล้วก็ ลูกก็ไม่ค่อยร่วง
อืม ติดลูกขั้วเหนียวเนี่ยนะ
ไม่ค่อยร่วงแล้วก็ใบมันก็เขียวดี
ครับ
ก็คุ้มนะสวนอื่นเขาก็ไม่ได้สวนเราก็ได้ไงเขาให้สิทธิ์มันแหละเพราะว่าใช้แต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออื่นไม่ได้ใช้อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
โปรโมชั่นยอดนิยมชุดที่หนึ่งคู่หูคูณสามเพียวผงห้าซองและเพียว เอ็กซ์ ห้าซองปกติ สี่พัน บาทลดเหลือ สองพัน บาทแถมเพียวพาวเวอร์หนึ่งขวดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นครบเซ็ตชุดที่หนึ่งเร่งผลผลิต เพียวเวิร์กสองขวดเพียวผงสิบซองปกติ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทลดเหลือ สามพัน บาทแถมฟรีเพียว เอ็กซ์ เจ็ดซองมูลค่า สองพันแปดร้อย บาทและเสื้อยืดหนึ่งตัวฟรีๆทันที พลาดไม่ได้แล้วกับผลิตภัณฑ์ดีๆราคาไม่แพงตอบโจทย์เกษตรกรได้ครบ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ไลน์ แอทไซน์ เกษตรเพียว ดับเบิลยู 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 เกษตรเพียว ดอท คอม เพียวนวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย